เราย้ำเลยว่าเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ ของจังหวัดภูเก็ตเพียง จังหวัดเดียว ถูกปะอาจจะใช้สถานที่จัด ที่อื่นได้ไหม จัดที่จังหวัดน่านได้ไหม ได้ ใช้สถานที่จัดที่จังหวัดน่านแต่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของภูเก็ต ถูกไหมนะแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเราเดาว่าเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดไหนเราก็น่าจะจัดที่จังหวัดนั้นถูกป่ะแต่ความหมายที่สองคือเราหมายถึงเราเจาะจงการท่องเที่ยวของจังหวัด ภูเก็ตอย่างเดียว โอเคไหม พอได้ป่ะแนวนี้ พอได้ไหมลูกพอได้ไหมยากไหม ยากไหม ยากหรอใจเย็นๆใจเย็นครูเชื่อมั่นว่าน้องๆทำได้เราเราอาจจะเราเรามองว่ายากเพราะว่าน้องอาจจะเพิ่งมาเจอแนวแบบนี้ครั้งแรกแต่ถ้าน้องเรามีเวลาหลังจากนี้เราไปเจอขุดแนวข้อสอบบ่อยๆทำได้ อ่ะดู แนวนี้ดูสามประโยคบน ประโยคบนเขียนว่าไฟไหม้กุฏิพระอายุเกือบร้อยปีที่วัดในจังหวัดภาคเหนือ ประโยคนี้กำกวมอย่างไร ประโยคนี้กำกวมอย่างไร อ่ะหลักการที่หนึ่งทำยังไงนะ หาแยกส่วนของของประโยคใช่ไหม อ่ะเริ่มแยกยังไงไฟ ไฟเป็นประธาน ถูกป่ะไม่เป็น กริยา กุฏิ กุฏิพระ กุฏิของพระ ถ้ากุฏิพระในที่นี้อาจจะหมายถึงกุฏิของกุฏิคือที่อยู่ของสงฆ์ใช่ไหม พระอายุเกือบร้อยปีเห็นส่วนขยายไหม